มาครับอาจารย์รีวิวติดยังเลยติดยังเลยเดี๋ยววันนี้สัมผัสอาจารย์รีดไปนี่
อ๋อกลับไปเยอะ
ครับมาครับ เรียนยังไงมั่ง เรื่องเดเว่นก่อนนะครับอาจารย์มา
อ๋อครับครับ
เรื่องเดเว่นก่อน คือมีอะไรมั่งตีบัมเลยบ้านะ เอายิบไปที่หลานเนาะยิบไปที่หลาน
เล็บเสือไม่ใช่ได้หรอ
ไม่เบื่อเอาได้กี่อะไร
เป็นโรคพุงหมัก
อันนี้ก็เรียกอะไร
โป่งขามครับโป่งขาม
อันนี้ก็เรียกโปงกำ
กล้องเตือนครับกล้องเตือน
อ๋อ
จังหวัดตากไหมวะตากได้ปะ
ครับ จังหวัดตากนะ
ครับ
สรรพคุณเนี่ย
เป็นกล้องเครื่องรางกล้องรังเอาไว้คุม คือเรียกว่า กล้องโค้งเล่นโค้งคนตัวโค้งอะครับ
โอ้กันกองกันกอง
ครับกันโค้งกันโค้งครับกันโค้งครับกันโค้ง
กันกองกันกอง ก็เรียก โพงกำโพงกำอันนี้ขีดหนึ่งขีดหนึ่งครับผม
ครับผม
ก็แบบใต้มือเนี่ยนะก็นะ
ครับผม
โพงกำโพงกำ
นี่ไส้ตักครับไส้ตัก
อืม
นี่ได้มาจาก กล้อง คุณผู้ของคุณผู้ครับของคุณผู้
อืม อืม
นี่ของอาจารย์ผู้
ครับ
ตอนนี้ ใหญ่ที่ท่านไปอยู่ระนองแล้ว
อ๋อ
ของอาจารย์ผู้อาจารย์ผู้
โพงคำ
ภูขามภูขามกับซึ่งไส้ตักนี่ของอาจารย์ผู้
ครับชิ้นที่หนึ่ง อันนี้มูลค่าเท่าไหร่ได้ครับ
จะพอไส้ตักมัน300ครับ
ครับ อืม ถึง
ซึ่ง
ถึงอันนี้โพงคำอ่ะ
เม็ดก็อยู่ที่ประมาณ350กับประมาณครับ
ครับ ถึงจะรวมมันตอนนี้ครับ
ก็
คือมูลค่าตอนนี้
ประมาณ700ได้ครับ
อ๋อ700
ครับ
อืม โอเค
ครับติดตัวมานานครับมันติดตัวมานาน
กี่ปีแล้วครับอาจารย์ป้า
เส้นนี้ปกมาวันละ3 ปีแล้วครับ
3 ปีครับอ๋อชิ้นต่อไปครับ
สิ่งต่อไปนี้ก็คือนี่คือเล็บมี
แบบนี้
ครับเล็บมี
อืม
แล้วก็ชื่อเมน แล้วก็
ที่
กระบังห้าแดง
อ๋อ ที่แดงนี่คือกระบังอาที่แดงซึ่งอันนี้ชื่อเมนที่เกียวนะ
กระบังห้าแดงครับกระบังห้าแดงครับ ก็ชื่อเมนครับชื่อเมนครับ
อ๋อ
ที่เหลือคือถือก้อยครับ
เปลือกหอย
<coughs> กับมันครับ
อ๋อ นี่ถ้าพระคุณดำเนินอะไร
เล็บมี
ครับ
ก็เรียกว่ากล้องกลังกล้องสัตว์ที่ว่า ไม่ต้อง ทำพิธีมันจะกลั้งกับมันเองครับ
อ๋อคือดีในตัว
ครับผม
ดีในตัวดีในตัว
กับกันโค้งกันครับกันโค้งกัน
อืมอันนี้ก็เป็นแบบ กันกล้องกันกันรังกันตัวกันคุณไรใช่ไหมประมาณนั้น
กับผมกับผม
ครับกินต่อไปครับอาจารย์
ต่อไปก็นี่ก็ บ้านเราเรียกว่า ปะการังแดงครับ
ปักกะรังแดง
ครับปะการังแดง
อืม
หรือ อีกชื่อนึงคือปะการังเลือด
อื
ครับมันจะออกสีแดงๆ
ม
มันเป็นปะการังครับ
อืม อ๋อเป็นปักกะรัง
ไม่ใช่กะละบังอาครับ
อ๋อได้มาจากไหนครับอาจารย์เนี่ย
แถวอนามันบ้านเราเลยครับ ได้ครับได้ไม่แพงครับไม่แพงครับ
อ๋อได้ครับ กับ นี่จุดนี้แต่เด็กอาจารย์
ไม่แพง ก็ วัวก็อยู่ที่ประมาณสัก ร้อยทั้งร้อยนะครับแต่อยู่ที่ตัวเรือน
ครับ อ๋อ
ตัวเรือนนี้ผมต้ม หนัก
อ๋อ
พอต้มหนักปั๊บก็เลยแพงนิดไอ้ตัวเรือนนี้ก็มัน2,000
ครับครับอืม
ตั้งเงินตั้งหนักครับเพราะว่ามันจะมีหนัก
อ๋อ
บน
อ๋อผสมมันนะ
บนตองอีดุยอะไรนะครับ
ครับครับครับอืม
ในตัวเรือนจะแพงนิด
อืม จินนี้ลืมตามมาแต่เลย
ชิ้นนี้ก็2,000 2,000 2,500กันครับ
สองปนา
ครับผม
ต้อง จินเนี่ยครับ
ชิ้นนี้ก็ ถ้าตัวเรือนบวกกับหัวก็อยู่ที่ประมาณก็ 1,700 1,800วันนั้นนะครับ
อ๋อครับครับชิ้นต่อไปครับอาจารย์ อ๋อ
นี่อันนี้ไม่รู้ติดร่างมา
ครับ
<laughs> อันนี้เป็น เคี้ยวปลายูนครับ
อ๋อเกี๊ยวปลายูนเนี่ยครับ อ๋อไม่เป็นน้องของโบราณนะพี่
ครับผมเพราะว่า
เพราะว่า ของมันเนี่ยคือ
อันนี้กล้องผู้ตาผู้เกียให้มาครับ
ของตกตอดมาจาก รุ่นตรวจได้ไหมนะ
กับ
อ๋อแต่รุ่นตรวจไม่ผิดกฎหมาย
ก็ ผมได้มาก็เลยมาขึ้นหัวครับก็เลยใช้ชื่อผมครับ
ครับ อื
SR
ม
ครับ เป็น RCD CD
อ๋อ ซีรีส์นะ
ครับก็เลย วันนี้ว่างมากก็เลยให้ใครไม่ได้ก็เลยขึ้นชื่อไปก่อน
อ๋อคือถ้าขึ้นเจอเลยคืออาแกไม่ได้เลย
ให้ใครไม่ได้แล้ว
ชิ้นนี้ประมาณมูลค่า
ครับผม จะบอกวัวนี่ประเมินกาไม่ได้ครับ
ครับอืม
ถึงกับตัวเรือนก็2,000ครับ
อ๋ออันนี้
เหมือนกันเงินส้มหนักนะครับ
โอ
ไอ้ตั้วที่เป็นเจอนี่คือเป็นหนักถ้าเรากัดมันจะขึ้น
อื
ครับ
ม
หนักก็คือ
อันนี้ ประเมินค่าไม่ได้
ต้อง
อันนี้
ส้มเงินนะครับ
จะมีคุณค่าทางจิตใจบอกของปู
ครับ
ของปูของปู
อยากมาอยากเลยฮะไม่ได้เลยครับเพลงว่าอาจางแล้วครับ
ของปู อืม อืมเอาชิ้นต่อไปครับ
ก็นี่อาจางเลยครับ
อาจารย์เนี่ยอาจารย์ครับ
ครับอันนี
อันนี้อาจารย์กับกองปูกัน
้ได้มาจากตอนที่ไปเที่ยวเชียงรายครับ อันนี้คือ
อ๋อ
ฝีมือพม่าครับ
โอ้
ตัวเฮือนนี่ก็คือ
อ๋อประมาณ
ตัวเรือนขึ้นมาวันนี้เลยครับ
อืมคือมาบันนี้เลย
มาวันนี้เลยครับ1,700ครับ
อ๋อ
ได้มาจากพม่า
แต่ตอนนี้ไม่ใจแล้ว
ตอนนี้ก็3,000ก็ไม่ให้ครับ
อ๋ออันนี้มีคุณค่าทางจิตใจแล้วครับขึ้นสลักชื่ออะไรไหมครับนี่
ครับผม อันนี้ไม่ครับเพราะว่าตัวเรือนนี่คือมันมาจากนู่นเลย ต่างเว้นต่างวัวต่างเว้นกับมันมาปานนั้นเลยครับ
อืม อืม อันนี้เป็นอาจารย์กับจัดด้วยกำใจไปเนี่ยครับ
อาจางครับอาจางธรรมดาไม่กำจัดครับถ้าอาจางกำจัดนี่มันจะลุดติด
อ๋อ อ๋ออ๋อน่าจะกำใจเหรอ
ต้นไม้ใช่ไหมครับ นะ
กำใจไหมไม่รู้ <laughs> โอเคครับเชิญต่อไปครับอาจารย์
<laughs> เพราะมันกำแต่มีอาจารย์
<laughs> ไม่อาจารย์ เออไป
ซึ่งนี่
ครับ
ก็ปีชงครับเพราะมัน ตอน หม้อหลักด้วยหม้อได้จำไม่ได้แล้วก็บอกว่าคนเกิดปีมะโรงกัน มันจะปีชง
โอ
ต้องห้าไตคืออาย มาใช้กับอันนี้คือไต คืออาย
ไทยคืออาย
กับหรือว่าหินตาเสื้อ กับหินตาเสื้อ
หินตาเสือ
กับหินตาเสื้อของเทนี่เวลาไปซื้อนี่ง่ายๆเลยนะครับ
ครับ
ไอ้เอาแม่เล็กไปกันครับ
โอ
มันจะดูดติดทุกเม็ดตัวข้างในจะมีเล็ก
้ โอ
ถ้าดูดแล้วไม่เคลื่อนที่แสดงว่าของปลอม
้ อืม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 
ครับ ไตคือไอ้ไตคือไอ้ครับนี่ซื้อมาเม็ดหนึ่งแล้วก็มาป้าสิกในช่องวงครับนี่ตามในวงนี่วงไม่ตามที่กล่าวว่า
นี่ อ๋อ
อีวงให้เมียนะ เพราะมัน
อ๋อ
สูงว่าถึงกับเมียตามว่าก็เลย ตัด
อ๋อ
ช่วงหลังให้มันเตี้ย
ครับครับก็
ทำไมเมียเดี๋ยวคุ้มไว้คุ้มไว้คุ้มไว้
ครับก็ลัก ก็หมาย <laughs> ก็ลักษณะบิเดสคือสามารถที่จะ ทำให้เมียกลัวได้
<laughs> ก็ไว้แกปีชงครับไว้แกปีชงครับครับผมครับผม
โอเคพี่จง <laughs> ก็ลักษณะบิเดสคือมีถ้าแม่เล็กดุด
ครับผมต้องเอาแม่เล็กดูดกับแล้วมันจะเคลื่อนที่ครับ
อื ม
มันจะมีแร่เล็กอยู่ข้างในครับแล้วก็มันจะ
อืม
พอโดนแสงมันจะมีประกาย
อ๋อ
นี่คุณสมบัติของไตคือไอครับ
ไทยคือไอ
ครับ
ครับชิ้นต่อไปครับอาจารย์
หินตาเสือครับอันนี้ก็คือกรามช้างครับ
กลำช่าง
ครับ
กลำช่างที่ว่ามันเนี่ย
กล้องใน ตรงนี้กองกรามไม่รู้
อ๋อเดี๋ยว
กรามมือว่า
ก็เรียกกลามนะ
ก็เรียกกรามช้างครับแต่ว่าปีเซ็กก็คือว่า
กลำช่าง
ผมจะเจ้ารู้ครับ เพราะว่าผมมันเป็นคนรักกะละบังห้าผมเลยใช้กะละบังห้าแดงไป้
โอ ฟังกันละปะเด้งกันไปที่จุดแดงๆนี่ครับ
ครับผมกะละบังห้าแดงครับ
อืม มาปะนี้เลยไหมหรือว่าอาจารย์ขึ้นมาขึ้นรูปเอง
มาขึ้นรูเองครับตัวแว่นก็มาขึ้นรูเองแล้วก็เจารูเองครับแล้วก็ไอ้จังเขา
อืม
ขึ้นวงให้ครับ
อืม
อันนี้เพราะว่ามันเป็นกรามช้างก็เลยเอาโลโก้ช้างไว้ข้างๆครับ
อ๋อมูลค่าอาจารย์
อันนี้ไม่แพงครับประมาณ1,000
ครับ
กว่าบาทครับ
อ๋อลัก
เพราะว่าเงินอย่างเดียวไม่ได้ต้มหนักครับ
อ๋อ ก็ช่วยดีนะช่วยดีครับครับชิ้นต่อไปครับอาจารย์
ต่อไปก็คือสิ่งที่ไม่ใช่ครับนี่ก็คือ หัวหัก คือตามราโบราณก็บอกว่าถ้าเกิดหัวแตกหัวหักห้ามใส่ก็เลยปกเฉยๆครับ
อ๋อพอไปได้
ครับเพราะว่า เขาเรียกอะไรนะคือป่าเบนหรือว่ารูมันรูนั่นนะแต่ว่าแต่หัวหักนะผมต่ำเลื่อนเลยครับพอต่ำเลื่อนหัวมันหักพอหักปั๊บมันก็เอาแต่ใบตู้ไว้พอลื่นๆแต่ปกติไม่ใช่ครับ
อ๋อ ครับ อ๋อคือเขา คือแต่ว่าตามตำราก็ว่าถ้าเป็นวันนี้คือก็ไม่ได้แหละ
เปลี่ยนหัวกับเปลี่ยนหัว
แต่แต่ว่าเก็บไว้ได้
แกไว้แกไว้คือรอเปลี่ยนหัวครับคือถ้าคือเปลี่ยนหัวคือซื้อหัวไม่ก็ 500เปลี่ยนหัวอย่างเดียว
อ๋อ อ๋อ
ครับเปลี่ยนได้
อันนี้ อันนี้มูลค่า แต่ปกติแต่ว่าไม่ยัก
ถ้า ประมาณ1,500ครับได้ครับต่อวงครับ
อ๋อ ต่อวงต่อวงนะ
ครับนี่วงนี้ผมขึ้นเองครับขึ้นเองก็ประมาณ1,200ครับ
อ๋อ
1,200มันเล็กครับว่ามันไม่นู่นแต่วงนี้ตอนที่ว่ามันสมบูรณ์ก็
อืม ครับ ครับ
1,500ครับ
อ๋อ
ได้ ครับแต่ตอนนี้ว่ามันโตฮักครับ
อืม
ไม่ได้ใช้ครับ
ครับชิ้นต่อไปครับอาจารย์
อันนี้เป็นจุดแตงของกระเป๋าครับ
อ๋อ
นี่เป็นเงิน ผสมเงินผสม
อื
เป็นจุดแตงของเปาแต่ว่าตอนนี้เปาไปซ้อมอยู่
ม อ๋อสุด
จุดเตะนี่ก็350
อ๋อจุดนี้ก็เดี๋ยวได้อาจารย์
ก็เรียกว่าปีกนกปีกนกนี่มันเป็นเงินมันเป็นเงิน
ปีกนก
มันเป็นเงินครับ บิดได้ครับ
อ๋อ อ๋อสามารถ
ปีกนก
อ๋อคือไม่ยักไม่ยัก
จุดแตง ไม่ยักมันนิ่มมันนิ่มครับนิ่ม
สามารถจับบิดจับห่อได้
บิดได้ครับจุดแตงจุดแตงครับปกติตรงนี้มันจะมี
อืม
เหรียญเลยครับจะมีเหรียญเป็นเนี่ย
อ๋อ
ติดอยู่ตรงนี้ครับแต่นี่มันหลุดไปก็นี่รอดรอบเหมือนกันครับ
อ๋อ
ซึ่งเหรียญนี้ก็
ครับ
ถ้าเป็นทองแดงก็250
อื
ครับถ้าเป็นเงินก็350
ม ครับครับ
แต่เงินก็ไม่ใช่เงิน 100% นะครับเงินผสม
อ๋อเอิญผสมมันผสมแต่เอิญประเด็น
มัน จะติดตรงนี้ครับ
มันจะนิ่มใช่ไหม
ครับซึ่งตรงนี้ก็ไปติดเปล่าครับ
อ๋อ
ติดเป็นกระเป๋าตัวรับครับ
อืม ส่วนนี้ก็อยากได้อย่างนี้
ก็เรียกว่าจุดเต็งครับจุดเต็ง
อ๋ออ๋อจุดแดง
ลูกสูบ ลายไฟครับลายไฟเป็นลายไฟลายไฟ
อ๋อลายไฟ
ลายไฟ
อื
ครับลายไฟ
ม อันนี้จุดนี้มีมูลค่าอะไร
เฉพาะจุดเต็งนี่ก็ ถ้าช่างเยกก็ประมาณ350ได้ครับ
อ๋อ ตั้งจุด
ถ้ามาต่างเปล่าเลยก็ ประมาณ1,500กันครับเปล่าก็มันจะมี
อ๋อ
เปล่ามันจะมีนี่ใช่ไหมมันจะมีในเปล่ามันจะมี
ครับ
เหรียญครับซึ่งก็ในจุดจะมีเหรียญ
อืม
ถ้าสร้างเป็นจุดมันจะถูกกับแต่ถ้าสร้างแยกมันจะเพ่ง
อ๋อ
ปกติมันจะเป็น ทองแดง
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดเป็นเงินวันนี้
ครับ
มันจะเพ่งละเอียดครับ
อื
แต่วันนี้สร้างประมูลมากล้อง
ม
หน้าเพจกล้องถวัด
อ๋อ
ก็เลยได้มาทุกยึด
ครับครับ
ปกติก็จุดเตะนี่ก็คือ700 วัตต์แล้วครับ
อืม
แต่พอเราสร้างมาเป็นชุดแล้วก็
ครับ
ประมูลมาครับประมูลมาก็เลยได้ราคามาไม่แพง
อื มอ๋อแต่ไม่รุ่ง
ครับ
ครับกินต่อไปกับอาจารย์
ที่เลือกไม่มีอะไรเลยครับที่เลือกก็คือเป็นหัวที่รอ
อ๋อรอขึ้นรูป
อันนี้ ที่ก้อยธรรมดานะครับเม็ด ครับ ไม่มีอะไรครับ
อันนี้ก็อยากได้เนี่ย
อันนี้ เป้งกับกล้องเมีย
อ๋อ
อันนี้คือ ก็เรียกว่า แก้วไม่ทองครับ
เกลไม่ท่องนะ
ครับผมด้านในจะมีเส้นทองอยู่ครับ
อืม
ครับถ้าเราส่องไฟข้างล่างข้างตอน มืดๆนะครับข้างในจะมีเส้นทองครับเป็นทองคำเท่ๆครับเป็นทองคำบริสุทธิ์
อืม อ๋อ เป็นปันนีมาเองหรือว่า
มันเป็นแบบนี้ครับ
อ๋อ
มันจะมีเส้นทองอยู่ข้างในครับ
อ๋ออยากเกลไม่ต้องนะ
ครับแกไม่ทองนี่ก็ไข่เป็นกระรัดครับ
อืมแต่ท่านผู้ชมเห็นก็ จะเป็นเส้นเป็นเส้นข้างในครับ
ครับ เป็นเส้นข้างในแดงๆเอ้ยทองทองก็เรียกว่าแก้วไม่ทอง
ต้อง ครับนี่มีมูลค่า
ใกล้เป็นกระรัดครับอันนี้ก็อยู่ที่700ได้ครับจะบอกหัวครับ
จะบอกว่านะ
ครับผม
อืม อืมชิ้นต่อไปชิ้นต่อไป
ครับความเพ่งความทุกข์มันจะอยู่ที่เส้นทองข้างในครับถ้าทองอย่างที่มันจะครับ
อันนี้อะไรครับอาจารย์
อันนี้ ลูกกำ
ลูกดำอ๋อ
<laughs> หรือพอกำ
อ๋อ
อ๋ออันนี้สไลด์อินโด
อ๋อได้ดูครับผม โอเคครับผมกันนกกันมังกับท่านผู้ชม
ครับนี่ชิ้นต่อไปก็คือนี่ของทุ่มครับ
อ่า อืม
อันนี้
กล่องต้มหรือกล่องต้ม
กล่องตอมกล่องตอมกล่องตอม
กล่องต้มกล่องต้มครับ
ถ้ากล่องต้มนี้ต้องใช้จะเป็น
<laughs>
นี่กล่องตอมกล่องตอมครับ
โอ้ โห
อันนี้มันจะร่วมครับร่วม3เส้น
ครับครับ
ร่วม3เส้นครับ
อืม
นี่ก็ ที่ได้มาก็คือเส้นละ 7,000นะครับเส้นละ 7,000ครับ
โอ้ นี่ต่อ
3เส้นก็21,000ครับ
โอ้นี่แต่ละเส้นนี่นะ
กับนี่ของเก่าเก๋
อื
นี่ที่มันกัดให้คือว่า
มครับ ครับ
เกิดภาวะไฟไหม้ที่บ้าน
อ๋อ
ก็เลยทำให้อุณหภูมิมันสูงทำให้เนื้อมันล้อมติดกัน
ครับ อ๋อ
แต่ว่ายังใช้อยู่เพราะว่ามันเป็นของเก่า
อืมอันนี้เป็นหลกปัดอะนะ
ครับ
อืม
ไม่ต้องใหญ่ต้องเล็กๆพอดีเลยครับ
อืมโอ้นี่เส้น7,000เลยนะ
เส้น7,000ครับ3เส้น21,000แบบนี้
โอ้ นี่
ห้ายากมากห้าไม่ได้แล้ว
อืมแต่ว่าช่วงแบบนี้นะ
กับนี่
คือนี่ก็อย่างนี้แน่นเส้นเหล็ก
เน้นเส้นเล็ก
แน่นเม็ดเหล็ก
กับ เน้นมีต่างอย่างเดียวไม่ได้ครับต้องหมูกัน
อ๋อ อ๋อตรง
<laughs> เละเทะเผื่อที่ใกล้
ครับครับไอ้นี่ เป็น โอ้โอ้จริงๆกันเม็ดนี้วันนี้ใช่ไหมอาจารย์ถึงตกไว้
คือ ปกติไม่ตอนนี้นะครับตอนนี้ครับ
อ๋อตอนนี้เหรอ อืม ฝึก
ลูกปัดกล้องเทจะแบบนี้นะครับต้องเม็ดเล็กๆเดี๋ยวก็พอซองกับแสงตะวันมันจะให้ประกายครับเส้นสีฟ้าจะให้ประกาย
อ๋อ อ๋อ
ตอนที่แสงมันส่องครับ
อ๋อ
มันจะเล่รู้ว่า
ว่า
กล้องกระบี่หรือว่ากล้อง กำ
อ๋อ อืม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 
ผมก็ไม่ได้เซียนแต่ว่า ซื้อแล้วเบอ
ครับซื้อเร็วซื้อเร็ว ซื้อเร็วตึงเฟียนเลยวันนั้นนะครับ โอเคกับชิ้นต่อไปครับอาจารย์
อันนี้กล้องเรือน้ำมันครับ
ไอ้เนี่ย
นี่ได้มาจาก นักศึกษา มา เรียนอยู่หัวข้อครับ
ครับครับอืม
แต่ว่าเขาตอนเรียนก็คือเขา ไม่มีที่อยู่ผมก็เลยให้ปักที่บ้าน ก็เลยหม้อมดกับประมาณ7
อ๋อ
วัวผมหม้อชาติเลย
อ๋อ
อันนี้ทราบปนาซึ่งที่เลือกปานาหมดครับ
อ๋อ อ๋อ
ปานาหมดนี่ปานาหมดอันนี้ทราบปนาครับมันทำยาคิดวัวมังกร
ครับครับ อ๋ออ๋อนี่คือไอ้น้องๆ
ไอ้ไปการนักศึกษาของโพ
ทำเอง
ตอนที่พอเขาทำเรือน้ำมันครับซึ่งก็เขาก็เลย
อ๋อก็ อ๋อ คือก็อยากบอกมาอาจารย์มันนะ
ครับ
อืม
ก็เลย จีบอยู่หลายปีกันว่ากี่ได้
อ๋อก็ไม่ใช่ว่าครู หรือบ้านงานหรือกายเท่านั้นนะ
ครับแต่เอาหมดถึงวัว7 วัวจัดประมาณ7
<laughs>
วัวครับเอาหมดเลย
อืม อันนี้ก็เรียกอะไรครับ
วัวเข้มกัดข้องอันนี้วัวมังกรครับ
ว่ามังกรนะ
ครับผมวัวมังกร
อ๋อนี่จะตาแดงๆอืมว่ามังกร
ครับ
ครับอ่า
อันนี้ก็วัวสิงครับวัวสิงมันจะมีวัวมังกรวัวสิงวัวไก่
อ
วัวครุฑ
ื
วัว
ม
มังกรสิงครุฑ
อืม
ไก่ นก
อ
ครับ
ื
ครับผมก็ถ้าเป็นวัวมังกรเนี่ย
ม ครับ
จะราคาสูงนิดเพราะรายละเอียดมันเยอะอันนี้ประมาณ3,500
ครับครับ อ๋อ ครับครับ
สมัยก่อนนะครับซึ่งอันนี้ก็1,500สมัยก่อน
ครับครับ กี่ปีอาจารย์ได้ไหมครับ
การศึกษาผมจบไป2 ปีเดียวครับนี่ก็ประมาณ2 ปีว่าครับได้มาครับ
อ๋อ อืมถึงที่เนี้ยครับ
ชิ้นนี้ได้มาจาก นักศึกษากสวปครับเขามีทีมงาน วัวมาครับ
อืม
อันนี้ก็ รายละเอียดไม่เยอะแต่ว่าอยู่ในกลุ่ม
อ๋อ
กลุ่มนี้ก็ มี ผู้ติดตามถึงอเมริกาครับที่ว่าใช้วัวมานี่ครับใช้เฉพาะบางงานครับ
อืม อืม อืมถ้าจะบอก
เฉพาะงานออกทริปครับ
หันพิเศษ หันพิเศษกินนี่แต่ได้อาจารย์นะ
ไม่ทราบราคาพอก็ให้เรา
อ๋ออันนี้ประเมินมูลค่าไม่ได้ครับ
ครับนี่ก็ให้มาครับก็ให้มา
น่าจะมีมูลค่าทางจิตใจ
ครับมันเป็นกลุ่มครับเป็นกลุ่ม
อืม
ครับ
ครับ ครับนี่
อันนี้มาถึงวัวเพลงเลยครับนี่วัวเพลง
ว่าเป็นเลยครับผม
วัวเพลงชุดที่ว่าคือจะต้องมาครับ
โอ้นี่ โอ้นี่เป็นรถเลย
นี่เป็นเวียนตั้งครับเวียนตั้ง
ก็อยากเวียนตัง
กับ วัวเข้มกัดมอนตานาครับอันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ ราคาเปิดก็75ครับ
อื
7,500ครับ
มราคาเปิดนะ
แต่ก็มีคนข้อชื่อถึง เป็ดว่าอะไรก็
แต่ยังไม่ปล่อยคือไม่ตั้งใจปล่อย
ไม่ปล่อยครับไม่ปล่อยครับ ครับ
1991อันนี้คือก็มาแบบนี้เลยนะครับ
ก็ยีเองครับนี่เป็นจุดเวียนตั้งเลยมันเป็น เงิน
ครับ
มันเป็นเงินแล้วก็บวกโดยทอง
เรือทอง
แล้วก็ปั้นกรรมวิธีขึ้นรูปของอีเดียนครับ
อ๋อติดติด
วันนั้นครับ เขาเรียกว่าเป้า แล้วก็ผสมแล้วก็ตีกันแบบมือเลยครับ
อ๋อหันมือหันมือ
มันก็เลยมี มูลค่าอะไรครับ
อืมติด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 นี่คือเป็นตองเรื่องหรือว่าเป็นอะไรครับเนี่ย
ไม่ครับมันเป็นเงินกับทองครับ
อ๋อเป็นเรื่องกับทอง
กับเงินแล้วก็ผสมทองครับ
อืม
ซึ่งตีดำน้ำนี่คือรอยไฟไหม้ครับ
โอ้นี่คือผ่านการ
ก็ไม่อยากคัดมันก็เลยว่าไว้ไปนั้น
เก็บเป็นที่ระลึก
ครับเนี่ยรอดจากไฟไหม้มาได้
อ๋อ ถึง
โอ้ยมันกัดนี่ก็ไม่มีอะไรมันกัดนี่ก็ไปซื้อมาจากร้านนัดเส้น800ครับ
นอกนั้นคือ อ๋อนี่ก็ตัวไป อืม
ชิ้นต่อไปก็คือ
อาจินต่อไปก่อนอาจารย์
เปาเตากับเปาเตา
ครับเอาต่อ
เปาเตาครับ
โอ้อันนี้เดี๋ยวว่าจะปิดเตะตะกี้ปิดเตะ
ครับก็ เพิ่มซื้อมาส่งลูกกับเอาไว้ประดับร้าน
อ๋อ
ครับมันเป็นตองเรื่อง
ครับครับ
ตองเรื่องครับ
อ๋อตัวนี้เป็นตรงเรื่องนะ
ตองเรื่องครับตองเรื่องครับ
อืม
ก็ ถ้าราคาเต็มก็35
อืมแล้วก็เต็มนะ
ครับแต่ผมประมูลมา ส่งลูกก็เลยได้ราคา26
อ๋อ อ๋อนี่คือ
26ก็5,200ครับ
อืม
ประมูลมาส่งลูกครับ
ก็เป็นปลามูลนะครับ
ไม่ใช่ป่าผมใช้ครับนี่ผมปกติก็คือผมเอาไว้รอ ขึ้นฟ้าชูที่ร้านครับ
โอ้ ร้านอยู่ไหนอาจารย์
คนกันเล่ากับหนาม่อม
อ๋อควนกันเหลากาเฟ่
ครับผม
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวอาจารย์เก่งเปกินนักตัวสิควนกันเหลากาเฟ่ครับ
ได้ครับได้ครับ
ดีไหมอาจารย์ด้วย
เยี่ยม
ดีใช่ไหมครับ
บาน
<laughs> ได้โอ้อาจารย์วางเป็นอะไรนี่เรียกว่าเปิดร้านเดี๋ยวกันแล้ว
ครับอันนี้ช่องลูกที่เอาเข็มกัด แล้วก็ใส่
อืม
ใส่เข็มใส่เนี่ย
ครับ
สั่งมาอีก3-4 เส้นครับเอาไปชูเอาไปชูครับ
อืม
ก็แต่สั่งมือนึงก็มันอยู่ที่เม็ดครับก็ประมาณ1,200 1,500 1,700ครับ
อืม
เดี๋ยวเข็มกัดนี่ครับ
โอ้ตัวเองอ่ะ
ก็เอาไปชูเอาไปชู
อาจารย์มาทุกตั้งแล้วถ้าว่าก็เรียกว่าถ้าว่า เปิดร้านขายกันนะใช่ไหมอาจารย์
เอาไปชูกับไม่ใกล้
อ๋ออายุอ๋อเข้าใจว่าตะไคร้ นี่จะบรมมุนราคาตั้งเม็ดแต่เดียวอาจารย์
ไม่สามารถบอกได้ครับ
อืม
ครับแต่ถ้าทุกใจก็ให้ฟรีครับ
อ๋อครับซึ่งอันนี้อาจารย์แต่อยู่เหนียวผมนี่
อันนี้ คือวงแรกที่ พารถเบนซ์ไปเที่ยวปากเนื้อครับ
อ๋อ
มันก็เลยไปเจอ เขาใกล้ปะนา
ใช่ปะนายนะ
ครับผมโป่งข่ามโป่งข่ามครับ
อืมครับอันนี้ก็เขาเรียกโพงกามใช่ไหมครับ
โป่งขามโป่งขาม ครับผมมันเป็นยินศักดิ์สิทธิ์ของ ฟังเตือนครับ ก็จะบูชาครับ
อ๋อ อืม
ก็จะแกะพระพุทธรูป
ครับ
โดยหินเนี่ยครับแล้วก็
อืม
ชาวบ้านก็จะไหว้บูชาท
คีรับ
่นี่ก็คือเอาไว้แก่คุณไส้ของน้ำวันนั้นนะครับ
อ๋อโพงกาม
โป่งข่ามครับ
ครับเปรี้ยเปลืออย่าง
ไม่แน่ใจครับแต่ว่าชาวบ้านเขาจะ เหมือนกับ ถ้ามาบ้านเราใช้ลุงบ่ทวดอะไรนะแต่ว่าถ้าไปบ้านเขาทุกคนเขาจะมีโป่งข่ามติดตัวเป็นสิ่งของศักดิ์สิทธิ์ของ
อ๋อ อ๋อ ครับ
เทินครับ
ครับ โอเคครับ
ครับ ถ้าไปมือเทินก็จะเจอโป่งข่าม
วงนี้พอดีอาจารย์นายโกมิตรครับผม ก็ประคุณมากเลยครับอาจารย์
<laughs> ครับผม
ครับผมโอเคครับอาจารย์ก็ประคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมากสวัสดีครับสวัสดีครับครับครับ
ครับผมครับครับครับสวัสดีครับ
เมื่อเรากันเรานี่
ครับครับอาจารย์ดีครับผม
เราเจอพี่ผู้ชาย เรานี่
โอเคไป
อ๋อ
โอเคไปโอเคไป
ไว้ไปเลยไว้ไปเลย
โอเคไป
เดี๋ยวกันได้ลำบาก
ตั้งตัวทำมาถูกไว้เด็กนั่นเอง